สุขภาพไตแข็งแรงง่ายๆนะครับ ได้ที่บ้านนะครับ ถ้าทำ3อย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมนะครับพีทพีรวัฒน์ครับกับรายการเคล็ดลับสุขภาพดี by Greenleaf ผมแน่นอนครับว่าที่เรากลับมาพบกันแบบนี้ครับต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไตของเราครับผมรู้ไหมครับว่าโรคไตนะครับผมเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาหายขาดได้ครับต้องรักษาไปตามอาการนะครับหรือว่าต้องเปลี่ยนไตใหม่เท่านั้นนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวิธีที่ผมบอกมาเนี่ยมันเป็นการใช้เงินมหาศาลเลยครับผมไม่ว่าการรักษาหรือว่าการเปลี่ยนไตนะครับดังนั้นครับวันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนครับมารักษามาดูแลไตน้องไตของเรานะครับให้นะครับแข็งแรงนะครับผมปราศจากโรคไตนะครับเราจะได้ประหยัดเงินนะครับและสุขภาพเรายังแข็งแรงด้วยนะครับไปดูกันดีกว่าครับว่า3เคล็ดลับที่ผมนำมาฝากนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมข้อที่1นะครับดื่มน้ำก่อนอาหารแล้วก็จิบน้ำบ่อยๆครับ ไตนะครับเป็นอวัยวะนะครับที่มีหน้าที่นะครับในการกรองของเสียออกจากร่างกายนะครับโดยอาศัยน้ำนะครับที่นำพาของเสียออกไปนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราดื่มน้ำน้อยนะครับไตก็จะกรองของเสียได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพแล้วก็ยังส่งผลให้เกิดนิ่วในไตของเราได้ครับและอย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนๆหน้านี้ครับผมว่าเราควรดื่มน้ำครับให้ได้วันละ8แก้วนะครับแล้วก็วิธีมันไม่ได้ยากแบบนั้นนะครับมันไม่ได้เยอะเลยนะน้ำวันละ8แก้วเนี่ยแค่ตื่นมาเราดื่มน้ำ1แก้วก่อนอาหารทุกมื้อเราดื่มน้ำ1แก้วหลังอาหารทุกมื้อเราดื่มน้ำ1แก้วนะครับผมแล้วก็ก่อนนอนเราดื่มน้ำอีก1แก้วเพียงเท่านี้นะครับปริมาณน้ำนะครับที่เราได้รับเนี่ยก็เพียงพอต่อที่ร่างกายต้องการแล้วครับเคล็ดลับที่2นะครับคือเพิ่มการกินผักผลไม้แล้วก็เน้นการกินโปรตีนนะครับเพื่อสุขภาพของทุกคนครับใครนะครับที่อยากให้สุขภาพไตแข็งแรงนะผมขอแนะนำอาหาร5อย่างนะครับผมใน Nation Kidney Founder นะครับผมเขาแนะนำไว้อาหาร5อย่างด้วยกันที่ทำให้สุขภาพไตเราดีขึ้นนะครับอย่างแรกนะครับคือแอปเปิลนะครับอย่างที่2นะครับคือสตรอเบอรี่และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อื่นๆนะครับผมอย่างที่3นะครับผักปวยเล้งครับผมอย่างที่4มันเทศและอย่างที่5นะครับปลาที่มีไขมันโอเมก้า3สูงนะครับเช่นพวกแซลมอนนั่นเองครับ อาหารทั้ง5อย่างเนี่ยเป็นอาหารที่ดีต่อไตครับแต่ว่ายังมีอาหารชนิดอื่นๆอีกนะครับผมอย่างเช่นนะครับพวกน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองนะครับมะนาวส้มแตงโมนะครับผมแบบนี้นะครับก็เป็นอาหารที่ดีต่อไตหมดเลยนะครับลองไปหากันทานดูนะครับผมจะทำให้ไตของเรานะครับแข็งแรงมากขึ้นครับ เคล็ดลับข้อที่3ครับผมลดหวานมันเค็มครับเวลาปรุงอาหารเนี่ยครับผมดีที่สุดเลยนะครับผมคือเราปรุงให้ลดหวานมันเค็มให้ได้มากที่สุดครับผมเพราะอะไรทำไมพวกนี้ถึงมีผลต่อไตนะครับเริ่มมาจากลดเค็มก่อนครับไตของเรานะครับมันสามารถขับเกลือออกไปทางปัสสาวะนะครับดังนั้นนะครับถ้าเรากินเค็มมากๆนะครับจะทำให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับ อาจส่งผลให้ความดันโลหิตสูงและเป็นโรคไตในที่สุดครับ 2ลดหวานนะครับลดหวานนี่คือการกินหวานนะครับมันเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับทำให้เกิดโรคเบาหวานนะครับผมและโรคเบาหวานเนี่ยครับผมก็จะนำไปสู่โรคไตและก็ไตวายในที่สุดครับยิ่งระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกตินะครับประสิทธิภาพในการกรองของเสียออกจากไตเนี่ยก็จะยิ่งลดลงลดลงนะครับผมดังนั้นนะครับลดหวานได้จะดีมากครับผมเพื่อสุขภาพในระยะยาวนะครับอย่างที่3คือลดมันนะครับลดมันเนี่ยก็ทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นเช่นกันครับการที่มีคอเลสเตอรอลสูงขึ้นครับผมทำให้ประสิทธิภาพในการกรองของเสียไตลดลงเช่นเดียวกันกับน้ำตาลหรือว่าความหวานเลยครับดังนั้นนะครับการลดหวานมันเค็มนะครับผมจึงดีกับไตนะครับผมถ้าใครนะครับติดหวานติดเค็มนะครับผมก็พยายามลดนะครับผมลดปริมาณทีละนิดทีละนิดให้เป็นนิสัยนะครับแล้วเราก็จะมีสุขภาพไตที่ดีครับจริงโรคไตเป็นโรคที่ใกล้ตัวกว่าที่ทุกคนคิดมากเลยนะครับทุกวันนี้ครับผมคนไทยนะครับเป็นโรคไตถึง11ล้านคนครับถือว่าเยอะมากๆนะครับคิดเป็นนะครับ 17% ของประชากรในประเทศครับผมแล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับมีคนไทยกว่า 100,000 คนนะครับที่ต้องเข้ารับการฟอกไตนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นหลักเกือบหมื่นคนในทุกปีทุกปีทุกปีนะครับดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะเป็นโรคไตนะครับผมพวกนี้มันไม่ได้มีอาการ มาบอกก่อนนะครับผมมันจะ มีอาการตอนที่เราเป็นแล้วนะครับดังนั้นก่อนที่จะ สายเกินแก้นะครับแล้วก็ผมก็อยากให้ทุกคนมาดูแลตัวเองนะครับนำเคล็ดลับที่ผมบอกไปในวันนี้ครับไปทำกันนะครับจะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับผมไม่ต้องฟอกไตมีสุขภาพไตที่แข็งแรงนะครับผมและสาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันอย่างสม่ำเสมอเลยครับผมถ้าใครครับคิดว่าเรื่องในวันนี้นะครับมีประโยชน์กับคนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์นะครับไปให้คนที่ทุกคนรักนะครับได้ทราบกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ